ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากลับมาอยู่กับพวกเรานะครับในสภาโอท็อปนะครับช่วงนี้นะครับเราจะมาลงพื้นที่นะครับมาดูโอท็อปนะครับแต่ละที่ แต่ละแห่งจะไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตำบลบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีอยู่นะครับวันนี้เป็นไงคุณบุ๊ท
ครับผม
เราอยู่นี่กันเกือบทั้งอาทิตย์แล้ว
โอ้โห ของดีๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วครับผม
นะฮะ
วันนี้ครับช่วงนี้สภาโอท็อปของเรา
ครับผม
โอ้โหถ้าเกิดว่าท่านใดที่ชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
อยากจะให้พวกเราไปถ่ายทำรายการอยากจะให้พวกเราไปดูว่าสถานที่ของพวกท่านเนี่ยโอท็อปมีของดีๆของแปลกๆแนะนำมาได้นะครับ
ครับ ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส ครับผม
ครับผม
นะครับ สี่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก ครับผม
จ้า
นะครับ หรือมีภาพสวยๆ
ครับ
ส่งมาที่ เอ็ม เอ็ม เอส ครับ สี่หนึ่งสอง สามเจ็ดศูนย์สาม นะครับผม
ครับผม
นะครับ หรือว่าจะโทรมาคุยพูดคุยกับพวกเรา
ได้
สถานที่แปลกๆโอท็อปอะไรแปลกๆ
ครับผม
สวยๆ
ฮะ
ที่หมายเลขครับผม ศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าสองห้า ถึงแปด ถึงเก้า นะครับผม
เดี๋ยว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 
ฮะ
อะไรนะ อีกรอบดิ
ศูนย์สองเก้าสามสี่เก้าสองห้า
อ่า อ่า
แปดถึงเก้า
เออ โอ้เก้าสองห้าแปดถึงเก้า
เออ
ผมก็นึกว่าหายไปตัวหนึ่งคุณก็พูดกันนะวันนี้ครับผมเราจะมาดูโอท็อปอีกอย่างหนึ่งของตำบลบ้านไร่กัน
อ่าฮะ
นะครับว่าที่นี่โอท็อปของเขาเนี่ยแบบว่าไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน
จริงเหรอ
จริงๆเสื้อที่คุณใส่เสื้อที่ผมใส่เห็นไหมก็นี่เขาเรียกลายอะไร
ลายมาคอส
เออลายมาคอสหรือลายสก๊อต
อ่าฮะ
ใช่ไหมแต่วันนี้ครับเราจะมาดูที่มาที่ไปของเสื้อลายมาคอสที่เขาหรือเรียกง่ายๆว่าชาวบ้านคนไทยเรียกกันว่าผ้าขาวม้า
อ่าฮะ ผ้าขาวม้า
อ่าเดี๋ยวนี้เอามาตัดเป็นเสื้อเห็นไหมฮิตกันทั่วบ้านทั่ว
ผ้าขาวม้าคาดเอวนี่นะ
อ่า
โอ
เอามาตั้ดเป็นเสื้อได้ครับผม
จริงเหรอ
จริงๆครับผมวันนี้ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงนะครับวันนี้เราขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราทั้งห้าท่านครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับแหม ทั้งห้าท่านเลยแนะนำตัวก่อนท่านเป็นประธานกลุ่มนะครับผมท่านแรกชื่ออะไรครับผมคุณพี่
ครับผม
คุณพี่ประนอมนะครับท่านนี้เป็นประธานกลุ่มพูดดังๆสักนิดนะคุณพี่นะ
ประนอมลิ้มไพงาม
นะคุณพี่ประนอมนะครับผมคุณพี่คนที่สองครับ
ชื่อวรรณาปิยาภิวัฒน์ค่ะ
คุณพี่วรรณานะครับคุณพี่คนที่สามครับ
สุภัตตาทับทิมผินค่ะ
จ้าแล้วคนที่สี่ของเราครับผม
กรทองนิมไพงาม
พี่
กรทองนิมไพงาม
พี่กรทองนะครับผมแล้วพี่คนสุดท้ายที่นั่งข้างหลังเลยครับ
ก้อนทอง
จำหลัดเสือคือ
คุณพี่จำรัด
นามสกุลแปลกหน่อย
นามสกุลอะไรนะ
เสือคือ
เสือคืน
เสือ เสือ
เสือคืน
เสือคืนคือเสืออารมณ์ดี
เสือ เสือคือคลื้นนะนะ
เสือคืน
เสือคืนคือนามสกุลพี่เขา
อ่า เสือคลื้น
ทั้งหมดนี่พี่นี่เป็นประธานกลุ่มคือพี่ประนอม ใช่ไหมครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไงคุณพี่ประนอม คิดยังไงถึงว่าเอาผ้าขาวม้ามาตัดเป็นเสื้อมาตัดเป็นกางเกงยังไงครับคุณพี่ประนอมครับ
เห็นเป็นของไทยแต่โบราณ
อ่ะอ๋อโยนให้พี่วรรณาพูดแล้ว ประธานอายประธานไม่กล้าพูดอ่าคุณพี่วรรณาดีกว่าครับผม
อ่าว่าเด
เป็นยังไงครับคุณพี่
ก็เดิมทีจะขายนี่อยู่ไงขายเอ่อกางเกงผ้าฝ้าย
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาค่ะ
อยู่ที่ตลาดน้ำอัมพวาเป็นกางเกงผ้าฝ้ายแล้วเป็นไงพี่
แล้วทีนี้ จ้ะแล้วทีนี้คือกางเกงผ้าฝ้ายเนี่ย ยอดขายมันจะตกคือมันจะสู้ผ้าขาวม้าไทยๆไม่ได้
อ่า
ก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้าขาวม้าไทยๆแทน ยอดมันจะขายดี
อืม ยอดขายดีกว่า
อ่าขายดีกว่า
ลงทุนน้อย
แล้วใครแนะนำให้พี่มาทำ
มันจะ work กว่า ไม่คิดเอง
พี่ในกลุ่มนี้ช่วยกันคิดเอง
ช่วยกันอ่าใช่ช่วยกันคิดเอง
กลุ่มนี้มีกี่คน
สิบกว่าคน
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 สิบกว่าคนนี้ก็ไปดูงานมาจากไหนหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ไม่ได้ดู
คิดกันเองเลย
คิดคิดคิดทำกันเอง
ดีไซน์มายังไงคิดยังไง
ก็ดูแบบ ใครเขาใส่มายังไงเราก็ดูเอออย่างนี้
ดูอย่างเงี้ยเสื้อลายสก๊อตอย่างเงี้ยนะ
อ่าดูว่าแบบนี้จะตัดแบบไหนจะทำแบบไหนอะไรเงี้ย
แล้วพี่จบมาทางทางเย็บ
ไม่ได้ไม่ได้จบเลย
ผ้าอะไร ไม่ได้เรียนอะไรมาเลย
<laughs> ไม่ได้เรียน
อ๋ออย่างนี้เรียกว่าครูพักรักจำเอา
ใช่
อ๋อคล้ายๆว่าเออเราอยากจะเอาแบบเนี้ยเราก็
อ่าเราดูแบบเอา
ลองดูลองดูลองผิดลองถูกก่อน
แล้วในในในกลุ่ม
ลองวาดแบบเอา
ครับผมในกลุ่มนี้มีใครเรียนอะไรมาหรือเปล่าเกี่ยวกับด้านนี้
ไม่ไม่เกี่ยวกับด้านผ้านี่ไม่ไม่มี
เกี่ยวกับตัดผ้าไม่มี
ไม่มีเลย
เลย
ไม่มีใครเรียนด้านทำผ้าตัดเย็บ้เสื้อผ้าไม่มีใครเรียนมาแต่ตัดได้
โอ นั่นไง
สุดยอดจริงๆอะครับผม
ครับผม
เราวาดแบบลงกระดาษ
อ่าวาดแบบก่อนออกแบบเอง
แล้วเราอ่าวาดแบบลงกระดาษออกแบบเองแล้วก็อ่าทำ
pattern
pattern ขึ้นมาแล้วก็
pattern ขึ้นมา
เอาผ้าเนี่ยมาวาง <laughs> จัดชั้นให้มันเสมอกัน
ครับ
ครับผม
อันนี้เอา pattern วางแล้วก็ตัดตาม pattern
โอ
อ๋อตัดตาม
้
pattern เอาแล้วก็ค่อยมาเย็บเอาลงเขาเออแล้ว
อ่าใช่ จ้ะ
ทางอบตเนี่ยหรือทางเทศบาลเนี่ยครับช่วยยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้ยังไม่มีเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้ช่วยเลยเลย
เอ้า กลุ่มนี้เริ่มต้นมานานยัง
เนี่ยอยากอยากก็เริ่มต้นมาประมาณเกือบปี
อ๋อเพิ่งเกือบปีทางอบ
อ่า
อ๋อ
ตนี่ก็ยังไม่ได้ลงมาลงมาช่วยอะไรมากมาย
ยังยังยัง
อ๋อนะครับผมต้องเราต้องฝากทาง
คืออยากได้งบ อยากได้งบตรงเนี้ย
อยากจะได้งบตรงนี้
เราจะได้มีทุนมาอ่าใช่
อ่าลอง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 ฝากลองฝาก
ค่ะ
ฝากฝากไว้สักหน่อยฝากไว้สักหน่อย
อ่า
ฝากไว้หน่อยนายกครับผม
ลองฝาก ครับผม
ทางแม่บ้านนะครับผมอยากจะได้งบตรงนี้มากเลยนะครับเพื่อจะเอาไปขยับขยาย
ครับ
จ้า
อ่า
ใช่ไหมจะไปเปิดขยายสาขาขึ้นมา
ใช่ ใช่
ได้เลยเดี๋ยวนายกดูเดี๋ยวนายกช่วยเต็มที่ไม่ต้องกลัว
แม่ลองอ้อนนายกหน่อยอ้อนนายกอ้อนนายก
อ่า
สวัสดีค่ะนายกเอ่อขอฝากหน่อยนะคะ
อ่า
จ้า
อ่าฮะ
คือไอเราเราทำกันเอง สักประมาณสิบกว่าคนเนี่ยคืองบประมาณเรายังน้อยอยู่ขอฝากขอช่วยกลุ่มนี้หน่อยนะคะจะได้เราจะได้มีกองทุนของท่านนายกมาสนับสนุนตรงนี้
อ่า อ่า โอ
โอ้แล้ว
้
นายกอย่างเดียวการไฟฟ้าได้ไหมโรงไฟฟ้าได้ไหมโรงไฟฟ้าได้ไหม
อ๋อลงลงไฟฟ้าด้วยนะคะขอฝากด้วยค่ะ
ยิ่งดียิ่งดี
อะไรนะพี่
โรงไฟฟ้าด้วยยิ่งดี
โรงไฟฟ้าด้วยยิ่งดีพี่กรณ์พอเป็นคนบอกเองนะ
กองทุนจะได้ยิ่งใหญ่หน่อย
ยิ่งใหญ่เพราะโรงไฟฟ้านี่เขาช่วยอยู่แล้วนี่
กองทุนได้ใหญ่หน่อย
ค่ะ
ใช่ไหมคือผม
ลองทุนได้ใหญ่
นี่มันกองนิดเดียวเองอ่ะมันกองกองนิดเดียว
อ่า
อ๋อเคยช่วยมาแต่กองนิดเดียว
ยังไม่เคยเลย
เคยยัง
ยัง
ยังยัง
ยังค่ะยัง
ก็ไปกองของพวกพี่ไงกองนิดเดียวเอง
ยังเลยนะครับผม
กองของพวกพี่เขากองนิด
กองเล็กค่ะ
กองนิด
เดียว
กันเองอะค่ะ
เดียว
อ๋อลงทุน
กองเล็ก
ลงทุน
กันเอง
อ่า
กันเอง
ลงทุนตอนแรกคนละเท่าไหร่
ไม่ค่อยแพงต้นทุนมันน้อย
ต้นทุนเท่าไหร่ลงทุนคนละเท่าไหร่บอกได้ไหม
ก็นิดหน่อยคือเริ่มเริ่ม
ลงหุ้นกันลงหุ้นกันกี่หุ้นตอนแรกกี่หุ้น
ก็ตอนแรกก็ประมาณสิบหุ้น
สิบหุ้นสิบหุ้นนี่ลงหุ้นประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า ผ้ามันก็ซื้อมามันก็ไม่แพงเท่าไหร่ก็ลงทุนไม่เยอะ
อ่าอ่า
แล้วก็
โดนเก็บภาษี
ลงประมาณ
พอ
เปล่า
พอขายไปอะไรไปเราก็ทุนเพิ่มขึ้นเราก็ซื้อเพิ่มขึ้น
อ๋อคล้ายๆว่าต่อมาต่อมาเรื่อยๆต่อมาเรื่อยๆเออแล้วผ้าขาวม้าเนี่ยเราไปซื้อมาจากไหนหรือเราทำทำเองมั้ย
อ่าใช่ใช่ ไม่ได้ทำเอง
ไม่ได้ทอเอง
ทอไม่เป็น
ทอไม่เป็น
เราไปซื้อของไอ้ผ้าทอบ้านไร่
ผ้าทอบ้านไร่
อ่าครูบัว
ของครูอะ
ครูบัว
จ้ะ
อ๋ออยู่ที่ราชบุรีเหมือนกัน
ใช่ใช่ผ้าทอบ้านไร่เขาดังนะคะ
เราไปรับเข้ามา อ่าใช่ดัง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 เคยได้ยินไหม
อ่า ดัง
อ๋อเคยได้ยิน
ผ้าดีสีสวยสีไม่ตกด้วยนะคะ
นี่ไง
สีไม่ตกด้วย
สีไม่ตกด้วย
ที่อ๋อที่เห็นกันอยู่นี่บอกไว้เลยนะครับว่าสีไม่ตกนะครับที่เห็นสีสดอย่างนี้ไม่มีตก
ไม่ตกไม่ตก
ไม่มีตกไม่มีซีด
เขาจะเขียนข้างโลโก้มาเลยสีไม่ตก
สีไม่ตกนะเออไปรับมายังไงครับผมไปรับมาผืนหนึ่งนี่ยังไง
มันเป็นคู่คู่มาเขาจะเป็นกุลีเขาเรียกกุลีหนึ่ง
คู่
กุลี
กุลีนี่เป็นคล้ายๆเป็นม้วนไหม
มันเป็นแพ็คหนึ่งยี่สิบผืนเขาเรียกกุลีหนึ่ง
อ๋อกุลีหนึ่งนี่ก็เป็นแพ็คหนึ่งยี่สิบผืนคล้ายๆแพ็คแบบที่คุณบุ๊คจับนี่ไหม
จ้ะ จ้ะจ้ะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้สองผืนคู่
นี่อ่ะกุลีน่ะ อย่างเงี้ย ว่าอย่างเงี้ย
อ๋ออย่างนี้เขาเรียกสองผืนคู่
นี่สองผืนคู่มันจะมีแพ็คหนึ่งมันจะมีสิบสิบ สิบสิบคู่อย่างเงี้ย
สิบ
สิบคู่
สิบคู่
เท่ากับยี่สิบผืนเท่ากับหนึ่ง
สิบคู่
อืม
กุลี
หนึ่งผืนนี่ตัดได้เยอะไหมครับ
หนึ่งผืนถ้ากางเกงผู้ใหญ่อย่างงี้ก็ได้ตัวเดียว
กางเกงผู้ใหญ่
อ่า
ไม่มีแบบเลยกางเกงผู้ใหญ่อ่ะ
ก็มีมีค่ะมีค่ะมีค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้จะได้ตัวเดียว
นี่นี่ยกยกดูดูเลย โชว์เองเลย อ่านี่มี
ผืนผืนใหญ่อย่างนี้ได้ตัวเดียว
ทำไมอ่ะวันนี้หมดเหรอ
หมดขายหมดค่ะขายดี
นี่ขายดีจัดครับผมท่านผู้ชมครับท่านใดที่อยากสนใจนะครับไปเดินตลาดน้ำอัมพวา
ขายดีมาก อ่า
ค่ะอัมพวา
นะ ตลาดน้ำอัมพวาเห็นกางเกงลายสก๊อตหรือกางเกงผ้าขาวม้าเนี่ยรีบเข้าไปจับจองนะครับก่อนที่จะหมดก่อนนะครับผม
แวะแวะมาร้านป้าวนาได้เลยนะคะ
อ่า ครับ
อ่าร้านป้าวนา
ราคาไม่แพงค่ะราคาเป็นกันเอง
ราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบเก้า
นี่คือกางเกงเด็กหรือกางเกงผู้ใหญ่
กางเกงผู้ใหญ่ค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้าถ้าเกิดต่อได้ไหมต่อได้ไหม
แล้วก็
ก็เหลือร้อยห้าสิบค่ะ
ต่อได้เดี๋ยวร้อยห้าสิบต่อได้อีกไหมเหลือร้อยสี่สิบ
ถ้าซื้อหลายตัวต่อได้ค่ะ
อ่าหลายหลายตัวต่อได้ถ้าเกิดซื้อตัวเดียว
นี่
ร้อยห้าสิบจ้ะ
ร้อยห้าสิบ
แล้วนี่ตัวนี้
อ่ากางเกงเด็กบ้าง
ขายเจ็ดสิบเก้าจ้ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ
เก้า
ใส่สีไม่ตกไม่มีซีดไม่มีแบบเหี่ยวไม่มี
ไม่มี
ไม่มี
ผ้าขาวม้าที่ไหนมีเหี่ยว
มันย่นมันหด
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่ใช่เมียคุณมาเหี่ยว
เออเดี๋ยวอันนี้คือราคาเสื้อเอ้ยราคากางเกง
ราคาอ่ะ
แล้วราคาเสื้อ
ราคาเสื้อร้อยเก้าเก้าค่ะ
เสื้อเสื้อเสื้อ
ไหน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 เสื้อเสื้อเสื้อมาท็อป
อ่าอ่า
นี่
นี่อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเนี่ยค่ะ
เนี่ยที่ใส่กันอยู่นี่แหละ
นี่เสื้อผู้หญิง
อ่า
อ่า
ผู้ชายใส่ได้ไหม
ได้ค่ะ
อยากจะใส่ก็ใส่เถอะเนาะ
นั่นนั่นคือเสื้อ เสื้อตกราคาตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าเก้าค่ะ
เท่ากันหมดเลยป่ะครับ
ร้อยเก้า
ร้อยเก้าเก้าอันนี้ร้อยเก้าเก้า
เท่ากันไหม อันนี้ร้อยเก้าเก้าของนี่ร้อยเก้าเก้าแล้ว
จ้ะ
โอ้ร้อยเก้าเก้าถูกมากนะ
ตัวนี้ล่ะครับ
มันจะราคามันจะไล่เลี่ยกันแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ
ร้อยเก้าเก้าเท่ากัน อ๋อแตกต่างกันนิดหน่อยนี่สวยมากเลยเนี่ยเนอะสีสดใสผม
ให้ที่ก่อนเลย
ค่ะสีสดใส
ชอบมากเลยสีแดงขนาดเนี้ย
ชอบมากเลยเดี๋ยวยกให้เลยค่ะ
ครับผม จริงวะเนี่ย
จริง
ขอบคุณครับผมแหม โอ้โห แหมคุณพี่นี่ใจดีเหลือเกินครับผมแหม
ค่ะ
มีถุงมาครับ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กระถุง
เขายกให้คุณเหรอ
ครับไม่รู้ขอก่อนนะ
ไม่ใช่อย่าพึ่งดิเออ
ก็ผืนหนึ่งจะยาวแค่ไหนประมาณ
ตัดได้กี่ตัวเออผืนนึงนี่ตัดได้กี่ตัว
ผืนหนึ่ง
นี่นะ
ผืนหนึ่งตัดได้ตัดได้ตัว
ไหนมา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 
อ่ะคนละเดี๋ยวลองลอง
เดียวค่ะ
อ่ะ
ยืดยืดว่า
อันนี้อันนี้สองผืนคู่ตัดได้สองตัว
อ๋อเนี่ยสองผืนคู่
จ้ะ
นะครับ
อันนี้ตัดได้สองตัวคือเสื้อผู้ใหญ่นะครับ
จ้ะสองตัว เสื้อผู้ใหญ่
และกางเกงอ่ะ
เกงก็ได้สองตัวเหมือนกัน
กางเกงก็ได้สองตัวเหมือนกันและกางเกงเด็ก้นี่แสดงว่าได้เยอะเลยนะ
โอ
ไม่กางเกงดิกนี่เราบอกตรงเลยเราบางทีมันเหลือเศษจาก จากไอ้กางเกงกางเกงผู้ใหญ่มา
กางเกงกางเกงอ๋อเราก็เหลือเศษเล็กๆเราก็มาตัดเป็นกางเกงเด็ก
อ่าใช่เราก็มาตัดเป็นตัวเล็กๆใช่
อ๋อ
โอ้โหนี่สุดยอดจริงๆเลยใช้วัสดุเหลือใช้ให้เป็นประโยชน์ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วแล้วเราไม่มีตัวอย่างไอ้นี่มาแล้วเศษเล็กๆอีกอ่ะเราจะมา
เอาไปทำอะไรอีก
ทำเป็นกระโปรง
โอ้
เอามาทำเป็นกระโปรงด้วย
ทำทำกับ
กระโปรงเด็กอ่ะที่ที่ต่อเป็นชั้นๆเล็กๆๆๆอ่ะ
อ๋อที่เป็นแบบเป็นแบบคล้ายๆ
อ๋อ
อ่าเรามาต่อ
ผ้า ครอบกองยาวอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นชั้นๆชั้นๆชั้น
อืม เออเดี๋ยวผมขอถามหน่อย
ใช่
ๆทำไมฮะ
แต่ละคนเนี่ยแบ่งแผนกกันยังไงแบ่งหน้าที่กันยังไง
อ่า อ่าฮะ
แบ่งหน้าที่กันยังไงมั่ง
แบ่งหน้าที่คือ
อย่างคุณพี่คุณพี่ประธานเนี่ยคุณพี่ประนอมเนี่ย
ครับผม
ก็
คุณพี่ประนอมนี่ยังไง อะไรนะ
ทุน
คุณพี่ประนอมนี่เป็นประธานคือสนับสนุนทุนประธานนี่ก็คือหนึ่งพันบาท
อ๋อ
กองทุนใหญ่ กองทุนใหญ่
ใช่ไหมประธานนี่หนึ่งพันบาทไหม ไม่ใช่พระป่าเนาะอ่าคุณพี่ประนอมนี่คือสนับสนุนทุนแล้วคุณพี่กรทองล่ะครับ
พี่ก่อนทองครับ
คุณพี่กรทองนี่หน้าที่อะไรพี่
จัดหาวัตถุดิบ
หน้าที่อะไรบ้าง
จะหาวัตถุดิบ
จัดหาวัตถุดิบ
หาวัตถุดิบคือไปซื้อผ้า
อ่า
คอยไปแบบ
ไปต่อรองราคาผ้า
สน สนทนาสนทนานี่สาขาสนทนา
พูดเก่งพูดเก่ง
อ้าวพี่พูดเก่งอ่ะเนี่ยยังไม่เห็นพูดเลยอ่ะ
พูดเก่ง พูดเก่งอะลองคุยกับเขาดิเขาพูดเก่ง
ฮะ คุณพี่กรทองไปต่อราคาผ้าด้วยป่ะ
เกรงใจคนข้างนอกไม่
อะไรนะ
<laughs> เก่งใจคุณข้างนอก
กล้าคุยเกรงใจข้างนอก
เกรงใจตากล้องเหรอ
อืมไม่ไปกล้าคุย
คุยได้คุยได้คุยได้
คุยได้ไม่ต้องคุณไม่ต้องเกรงใจเต็มที่
คุยได้คุยเลย เวลาเราเราไปต่อรองราคาค่าเนี่ยไปต่อรองเขายังไง
ราคาเขาจะตายตัวค่ะ
ตายตัวเลยป่ะพี่
อ๋อตายตัว
อืม
ไป
นะ
ตายตัวของ
ต่อรองไม่ได้เนาะ
อ๋อ
อ่าใช่เขาจะขายราคาตายตัว
แล้วคุณ อืมแล้วคุณพี่คุณพี่คุณพี่จำหลัด
อ๋อเขาช่วยกันเย็บอะไร
คุณพี่จำหลัดนี่เป็นคนเย็บเองเลย
ช่วยกันดูช่วยกันดูแล
อ่าแล้วแล้วคุณพี่สุภัตตาล่ะครับ
เป็นนางแบบสวยอยู่
เป็นนางแบบ เอาจริงๆดิ
ขายค่ะขาย
เป็นคนขายขายอยู่ด้วยกันไหม
อ๋อ
ค่ะ
เป็นลูกแม่ลูกกันเหรอเนี่ย
เป็นญาติกัน
ไม่ใช่อะ
เป็นญาติกันอ๋อขายอยู่ที่เดียวกัน
จ้ะ
นะครับถ้าเกิดใครเดินที่ตลาดน้ำอัมพวานะครับไม่เจอคุณพี่
ใช่
ก็เจอคุณพี่สุภัตตา
ใช่ค่ะ
สวยๆใส่เสื้อลายสก๊อตเดินอยู่แถวอัมพวา
ตรงเข้ามาเลยได้ค่ะ
ฮะ
ตรงเข้ามาเลย
อ๋อ
เข้ามาเลยเข้ามาขอเบอร์เหรอ เข้ามาอะไร
มาติดต่อซื้อซื้อ
อ๋อเขามาติดต่อซื้อแหมนึกว่าเดินเข้ามาเข้ามาเลยครับเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะ
อยากจะถามว่าวันอะไรที่ไปขาย อยากรู้
อ๋อ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสามวัน
ก็อัมพวาอัมพวาศุกร์เสาร์อาทิตย์
สามวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์มีเวลาเปิดปิดไหม
อ่า แล้วก็ เช้าเมื่อก่อนมันจะเป็นตลาดน้ำยามเย็นใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวนี้นักท่องเที่ยวเขาจะมาตั้งแต่เช้าเช้าเริ่มตั้งแต่เก้าโมงอะไรเงี้ย
ครับ เก้าโมงเช้า
เดี๋ยวนี้ก็เลยร้านค้าก็เลยต้องตั้งแต่เช้าหน่อย
อืมถึงกี่โมงครับ
ถึงสามทุ่มค่ะ
เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มนะครับ
ค่ะ
ท่านใดที่เดินตลาดน้ำมหวานะครับอยากจะได้นะครับเสื้อผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้านะครับก็สนใจไปติดต่อได้ชื่อร้านเลยนะ
จ้ะ จ้ะ
อีกทีอีกที
ป้าป้าวนาค่ะ
ป้าวันนานะครับผมขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วถ้า แล้วถ้าสมมุติว่า
แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิก
ผมเกิดอยากจะได้อะเสื้อของผมแบบของผมเลยอะแล้วไปให้สั่งตัดเอาผ้าไปตัดเนี่ยได้ไหมครับตัดได้ไหมครับ
เราก็คือเราต้องหาต้องไปดูงานก่อนนะคะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่เคยเรียนด้านนี้มาถ้าเราไม่ไป
ใช่
อ๋อ
ดูงานเราก็ทำไม่ได้
ไม่ได้เรียนมานี่ไงพี่ก็ผมบอกบอกแล้วอยากให้ทางอบตหรือทางเทศบาลเนี่ย
ใช่ หาก็
ครับ
หรือทางโรงไฟฟ้าก็ดีนะครับผม
ครับผม
ช่วยพาไปดูงานก็ได้
ใช่
อ่า
หรือมาหาช่างหาช่างมาสอนหน่อย
อ่ามาสอนใช่ค่ะ
ครับ
ว่าวิธีการตัดเย็บเป็นยังไงเออว่าอย่างนี้ออกแบบอย่างนี้นะอยากจะตัดสูทสักตัวเนี่ยทำยังไงบ้าง
อ่า
ค่ะอ่าใช่ค่ะ
เออมาบอกสักหน่อยดีไหมพี่
ครับผม
ดีดีค่ะดีค่ะดีมากเลย
เนอะเนอะเราจะได้ว่าขยายตลาดไปกว้างๆ
จ้ะ
ใครจะไปรู้ตอนนี้ผ้าขาวม้าไทยอาจจะไปดังทั่วโลกก็ได้
ดังแล้วดังแล้ว
ใช่ตอนนี้กำลังบูม
ตอนนี้กำลังบูมเลยเพราะตอนนี้รัฐบาลไทยกำลังช่วยกันรณรงค์
กำลังบูมเลย ครับ
ให้คนไทยใช้ผ้าไทย
ผ้าไทย
ผ้าไหมผ้าขาวม้าผ้าอะไรอย่างนี้ช่วยๆกันไปใช่ไหมถามหน่อยรายได้เป็นยังไงมั่ง
ครับ อ่า
รายได้ก็
ดีไหมเมื่อก่อนทำอาชีพอะไร
จะ ก็ขายขายผ้ากางเกงผ้าฝ้ายมานาน
ผ้าฝ้าย
ขายกางเกงผ้าฝ้ายที่ตลาดน้ำเนี่ยนะแล้วก็
แล้วอืม ใช่ค่ะ ขายมาหกปีหกปีแล้ว
ขายมาหกปีแล้วขายที่นี่
แต่ผ้าขาวม้านี่เรามาขายได้สี่ปี
อ๋อผ้าขาวม้านี่ขายได้สี่
ขายได้สี่ปีแต่กองทุนนี่คือเรามาตั้งกลุ่มอ่าตั้งกลุ่มกันทีหลัง
เริ่มมาได้ยังไม่ถึงปี แล้วเมื่อก่อนไปรับมาหรือไงครับ
เราขายผ้าฝ้ายก่อนไง
อ่ะไปรับผ้าฝ้ายก่อนเอ้ยขายผ้าฝ้ายก่อนแล้วผ้าขาวม้าที่บอกขายมาสี่ปีเนี่ย
อ่า ใช่ อ่า
เราก็ไปขายแต่ผ้าขาวม้ายังไม่ตัดอะไรเหรอ
ไม่เราก็ตัดกางเกงเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่แต่ก่อนอะเขาทำคนเดียว
อ่าเมื่อก่อนทำคนเดียวรวมกลุ่มทีหลัง
อ๋อเมื่อก่อนทำคนเดียว โอ้มันยังมันนั่งคุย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 ตรงนี้มันมันนั่งแอบอยู่ข้างหลังกันเนี่ย
เดี๋ยว
เนอตามแล้ว
เออ
คุณพี่กรทองพูดไม่หยุดเลย
อ๋อเมื่อก่อนนี้ทำคนเดียวยังไม่รวม
เดี๋ยวก่อน
ใช่ค่ะ
กลุ่ม
อย่าเลิกรายการ
ใช่
แล้วคุณพี่คุณพี่ประนอมนี่ก็
ก่อน เดี๋ยวเขาไปแล้วเดี๋ยวพี่คุยเองเขาไปแล้ว
ไปเห็น ไป
อยู่ใกล้บ้านกัน
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันก็เลยไปรวมกลุ่มกัน
ใช
ก็เล่ยชวนพรรคพวกกันมา
ถามพี่ดิพี่ทำงานอะไรกันบ้าง
อ่า
เออเมื่อก่อนพี่ทำอะไร
ทุกวันนี้
ทุกวันนี้อะ
รับหุ้มฉนวนกันความร้อน
ทำอะไรนะพี่นะ
รับหุ้มฉนวนกันความร้อนค่ะ
รับหุ้มฉนวนกันความร้อนตามโรงงานอะไรที่กันความร้อน
อ่า
พี่ตั้งอยู่ตำบลบ้านไร่แต่ไฟฟ้าโรงนี้ไม่เคยจ้างพี่เลย
ฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
ฝากหน่อยนะครับอยู่ที่ตำบลบ้านไร่แท้ๆบริษัทอะไรนะ
บริษัทกะลาทองอ่ะ
กระดาษทอง
กะลาทอง
บริษัทกะลาทอง
เซอร์วิส
อ่าอยู่ตำบลบ้านไร่แต่ไม่เคยจ้างคนบ้านไร่ไปทำเลย
มองข้ามไปได้ยังไงเนาะเออ
อยู่ เออเนอะไม่น่ามองครับ
ไม่ใช่พี่จะบอกว่าตอนที่เขามาประชาคมเที่ยวแรกเขาบอกว่าต้องการให้คนตำบลนี้มีงานทำ
ใช่ อืม
อ่า
นี่ถูกหลักแล้ว
ที่เขามาประชาคมใช่ป่ะ
ตอนแรกเลยนะ
ใช่แต่ทุกวันเนี้ยคนคนตำบลนี้ก็มีงานทำจริงแต่เป็นลูกจ้าง
แล้วเป็นไง
อ๋
อ๋อ
ไม่ได้รับโดยตรงจากบริษัทโรยฟ้าเลยรับจากบริษัทที่อื่นจะมาจากระยองอย่างเงี้ย
อ
อ๋อเป็น
บอกเลยว่าพี่ก็มีความสามารถ
อ๋อ
นี่ไงบอกไว้ด้วยนะครับ
นี่
เออ
ว่าพี่ประนอมก็มีความสามารถหุ้มฉนวนกันความร้อนได้นะครับ
ใช่ ทุกอย่างหุ้มทุกคนทุกอย่างที่ในโรงงานตรงนี้
โรงงานใหญ่ๆมาแล้วนะ
อีก
โรงงานอ่ะที่กันความร้อน
อีกมือหนึ่งหุ้มฉนวนอีกมือหนึ่งเย็บผ้า
อ่า
ที่มือลงกระเป๋าฟักทุน
เนี่ย
เอ้ย
มีมือด้วยมือที่สามนี่มาไงเนี่ย
คนข้างๆไงมือที่สามคนข้างๆอ่ะ
คนข้างข้าง
อ๋อคนข้างๆนะ
อ่าครับผม
อ่าพี่นี่เป็นคนออกทุนนี่นี่คุยกับช่างบ้างนี่ช่วยช่วย
อ่าช่าง
คุยกับช่างบ้างพี่จำหลัดพี่จำหลัดจะหลับอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้คุยกับพี่เขาเลย
ช่างจะ
เป็นไงบ้างพี่ ตัดออกแบบเองอะไรเองหมดเลยนะพี่นะ
ไม่เจนาเขาออกแบบให้
เจ๊ออกแบบให้แล้วพี่ก็เป็นคนตัด
เย็บอย่างเดียว คนเย็บ
วันหนึ่งได้เยอะไหมพี่
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่
พอบางทีแบบผ้ามันนี่ไปก็กองกองทุนมันยัง
แล้วแต่ว่าจะขยันหรือขี้เกียจ
อ่าบางทีบางทีผ้ามันผ้ามันมีน้อย
เล็กอยู่อ่ะ เออผ้ามันน้อยเงี้ยวันนี้อาจจะตัดตั้งได้สักยี่สิบตัวอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
อ่าใช่
ก็เย็บแค่ที่ได้อ่ะ
อ๋อเอาแค่ที่ได้
อืมทุนยังน้อยอยู่อ่ะ
อ๋อทุนยังน้อยพูดง่ายๆว่าทุนน้อยอยู่อ่ะ
อ่า ทุนน้อยอ่ะเออทุนยังน้อยอยู่อ่ะ
อยากได้ทุนนะนะอ
บางทีอ่ะเจเขาเย็บืให้ยี่สิบตัวก็ตัดก็เย็บได้แค่ยี่สิบตัวอะไรเงี้ย
ม อ๋อ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับหาวัตถุดิบมาได้แค่
ส่ง
อ่า
ไหนแล้วก็คนตัดตัดตัดได้แค่ไหน
เดี๋ยวถามพี่วนาหน่อยส่งตัวเท่าไหร่
ส่งราคาส่งเหรอคะ
ค่ะราคาจ้างเย็บ
อ่าราคาพี่
ราคาแม่ค้าหรือว่าราคาเสื้อ
อ่าจ้าง ไม่สิราคาพี่เขาส่งมาให้เนี่ย
ราคาที่เจจ้างเย็บอ่ะ
อ๋อเราเราทำ
เจ๊เจ๊จ้างเขาเท่าไหร่
อ๋อตัวละสิบสิบกว่าบาท
ตัวละสิบกว่าบาทอ๋อนี่หาผ้าให้นะแค่ลงแรงอย่างเดียว
ในอย่างเดียว
ค่ะลงแรง
ถูก
อ๋
อย่างเดียว
ต้องไหมเออหาผ้าหาวัตถุดิบให้แต่พี่นี่ก็คอยเย็บอย่างเดียวพี่จำหลัด
อ
อ่าใช่ค่ะ
คอยเย็บคอยตัดเย็บอะไรอย่างเดียว
ครับผม
ราคาไม่ค้าต้องดูกับฟาร์มสวยหรือไม่สวย
อ่าแล้ว อะไรนะพี่กรณ์ทองว่าอะไรนะ
ราคาไม่ค้าต้องขึ้นดูกับฟาร์มสวยหรือไม่สวย
ความสวยของผ้าหรือความสวยของแม่ค้า
ให้ตัวเอง
ความสู้ความซวยหรือไม่ซวย
แล้วพี่กรณ์
ความสวยหรือไม่สวย
ความ ความสวยหรือไม่สวย
อ่า
สวย
แล้วพี่กรณ์ทองอะครับผมพี่กรณ์ทองเป็นไงบ้างทำทำอะไรยังไง
ไม่ค่อยได้ทำอะไรพูดอย่างเดียว
ไว้โฆษณาเหรอพี่ช่วยในกลุ่มนี้ช่วยยังไงบ้าง
ก็ช่วยแบบขับรถเป็นนะใช้ไปโน่นไปนี้อย่างเงี้ย
อ๋อเราคอย
ไปขับรถพาไปเอาวัตถุดิบอะไรอย่าง
ซื้อของ
อ๋อ
เงี้ย
อ๋อพี่
ประสานงานอย่างเดียว
ใช
ใค่รใครง่ายๆว่าพี่เขาเป็นคนขับรถเป็นใครจะใช้ไปไหนก็ไป
อ่า
อ่า
คือทั้งกลุ่มนั้นไม่มีใครขับรถไปเลย
เป็นเขาก็เป็น
ว่าไปซื้อของมาก็มาพูดอย่างเดียว
เอาไป อ่า
อ๋อแล้วคุณพี่สุภัตตาล่ะครับผมเป็นไงมั่งที่ตลาดน้ำอัมพวาขายดิบขายดีไหมที่นั่น
ก็ขายดีค่ะ
แหมก็คนสวยขนาดนี้ขายดีเลยเนี่ย เป็นไงบ้างจ๊ะที่นั่นคนเข้ามาหนุ่มๆส่วนใหญ่หนุ่มๆหรือสาวๆหรือเด็กๆเข้ามาซื้อกัน
ค่ะก็เยอะนะคะทุกวัย
ทุกวัยค่ะ
ทุกวัย
ค่ะ
ทุกรุ่นทุกวัย
ส่วนใหญ่ถามหน่อยอันไหนขายดีสุด
ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยค่ะขายดี
กางเกงผู้ใหญ่
อ่ากางเกงผู้ใหญ่อะขายดี
ใช่ค่ะ
ผมยังอยากได้เลยกางเกงผู้ใหญ่อะเดี๋ยวหลังผมไปเดินตลาดน้ำเดี๋ยวผมไปหา
อืมจะได้ ได้ค่ะได้ได้
ได้ค่ะ
นะนะมาตัดเอาแบบเฮลเฮลเลยนะออกแบบให้ผมหน่อยนะนะ
ได้ได้
อยาก
นะนะ
จะมีจะมีจะมีอยู่ประมาณห้าหกแบบ
ได้เรืออยู่เตียวเดียวไม่ใช่แกล้งค่ะ นะอยาก
อะไรนะ
ห้าหก
ได้เรือตัวเดียวไม่ได้ทอดให้เขาล่ะ
แหมอยากได้ตัวเดียวทอดให้เขาไปสิบ้าบ้าเหรอ ครับผมเออฝากไว้สักนิดหนึ่งท่านใดที่อยากจะสนใจนะครับผมหรืออยากจะโทรมาสั่งได้ไหม
เนี่ยของพี่ก็สวยไหมพระขมาเนี่ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
สั่งสั่งเป็นโหลเลยจะสั่งเป็นโหลๆอย่างเงี้ย
นี่เข้ามา
ได้ได้ค่ะได้
พระขมา
ได้นะได้นะฝากไว้หน่อยพี่เบอร์โทรหมายเลขอะไร บอกเขาหน่อยครับผมคุณพี่วรรณาครับ
ศูนย์แปดสาม
ครับ
แปดห้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าห้าค่ะ
ครับอีกรอบอีกรอบ
ศูนย์แปดสามแปดห้าหนึ่งหนึ่งแปดเก้าห้าค่ะ
อ่า นะครับเราจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับผมว่าท่านใดนะครับที่อยากจะได้เสื้อลายสก๊อตหรือผ้าขาวม้าสวยๆ
จ้ะ
กางเกงเด็กกางเกง
อ่า
อ่า
ผู้ใหญ่
ใช่หรืออยากจะมาสั่งเป็นยกโหลเลย
ใช่
ครับ
อ่าจ้ะ
ได้นะครับก็โทรมาครับที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับเปิดทุกวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็รวมทั้งวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ
โอ
ใช่ครับวันหยุดนักขัตฤกษ์ท่านใดไปเดินเที่ยวที่ตลาดน้ำอัมพวาอยากจะได้เสื้อลายสก๊อตหรือเสื้อผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้า
้ อ่าฮะ ครับ
นะครับก็ไปหาได้นะที่ร้านคุณพี่วรรณา
ค่ะ
อัมพวา
อัมพวาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของตลาดน้ำเนี่ย
ค่ะ อยู่สะพานหนึ่งสะพานสะพานปูนนะคะ
สะพานปูนสะพานหนึ่งเลยนะ
ถ้าข้ามมาจากวัดอัมพวันจะเลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็อยู่ตรงหัวหัวมุมอะค่ะ
อยู่ตรงหัวมุมนะหาง่าย
จะหาง่าย
อ๋อ
ถามคนแถวนั้นก็รู้จัก
ดูแล้วพอข้ามสะพานไปอยู่ซ้ายเลย
ค่ะ
เลี้ยวนิดเดียวเอง
อ่าเลี้ยวนิดเดียว
นิด
เห็นเหรอ
ใช่ใช่ค่ะอ่าใช่ค่ะ
เดียวเองเจอเลย ร้านอยู่หัวมุมเลย
โอ้เด่นชัดเลยใช่ไหม
จ้ะ
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ค่ะ
ครับผมมัน
อยู่อยู่ตัวหน้าหน้าร้านเอ่ออัมพวาไว้เฮ้ย
เอาว่าอ่าใช่ใช่ใช่
เอาปะวาไว้เฮ้ย
ตรงนั้นจะมีของดองขายใช่ไหม
ที่นั่นนักเลงขายเหรอเอาปะวาไว้เฮ้ยเนี่ย
ชื่อร้านเขาตรงนั้นจะมีของดองขายใช่ไหมครับช่วงหัวมุมใช่ไหม
เหรอ
มันมีไอ้ขนมหม้อแกงอะค่ะ
อ่าใช่
อืมอยู่ใกล้ๆร้านขนมหม้อแกงแล้วกัน
อ่าแหละนั่นแหละ
นะครับผมก็วันนี้คงเวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่ทั้งห้าท่านด้วยนะครับผมขอบคุณ
ครับผม ครับผม
ค่ะขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
แหม
มากครับ
ค่ะ
ที่มานำเสนอนะครับเสื้อดีๆกางเกงดีๆ
ครับผม ของไทยๆ
ถูกต้องครับผม
นะครับ
ครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับติดตามพวกเราได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสี่ทุ่มห้าสิบถึงห้าทุ่มสี่สิบนะครับทางช่อง Variety News ของเรานะครับผมวันนี้ผมอันปัญญนครับ
ผมบูธฉีกยิ้มครับผม
ผมประมวลกลางมุ้งคอยครับ
ครับผมพร้อมกับพี่ๆทั้งห้าท่านต้องลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวีดัสสวัสดี
ครับ สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ